สวัสดีค่ะ ลูกค้า Lotto234 นะคะ วันนี้แอดมินก็กลับมาแล้วนะ พร้อมกับสถิติของสูตรหวยในงวด 1 กันยายนนะคะ ปี 2566 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยแอดมินเอาสูตรหรือปฏิทินเล่มไหนที่เข้าดีเนี่ยมาให้ดูกันบ้างนะคะก็จะเป็นสูตรที่ร้านขายทั้งหมดนะ แต่ว่าจะคัดเล่มเฉพาะที่เข้ามาเนาะเอามาโชว์กันให้ดูนะคะ ส่วนใครที่อยากดูเป็นรูปภาพเนี่ยหรือว่าอยากดูก่อน เพราะบางทีแอดมินจะไปลงก่อนเนาะก็อย่างในเว็บไซต์นะ www.lotto234.net นะคะ ก็ไปดูสถิติที่เป็นรูปภาพก่อนได้เลยนะคะแอดมินจะมีลงไว้ในนั้นก่อน เพราะว่า เวลาเราทำเสร็จเราก็ลงในนั้นก่อนนะ เราค่อยมาอัดคลิปที่หลังเนาะก็ไปดูในนั้นได้เลย แล้วก็มันจะมีสถิติทั้งสูตรหวยนะ แล้วก็เป็นหนังสือรายงวดด้วยนะคะ ส่วนถ้าจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อในเว็บได้เลยนะคะ สั่งซื้อแล้วก็ แจ้งชำระเงินโอนเงินอะไรให้เรียบร้อยวันรุ่งขึ้นแอดมินจะส่งของให้เลยนะคะ หรือว่าใน Facebook หรือใน LINE ก็ได้นะคะ LINE ID @lotto234 นะคะ ก็มีอะไรสอบถามกันมาใน LINE ได้นะ หรือว่ายังมีไปซื้อใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสถิติของงวดนี้มีใครเข้าอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่อันแรกเลยนะคะ ก็เป็นปฏิทินเนาะเป็นปฏิทินหัวเหล็กนะคะ ตอนต้นปีเนี่ยเขาค่อนข้างจะแบบเหมือนเฉยๆเนาะหลุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงปลายปีเนี่ยเข้าดีนะคะสำหรับปฏิทิน10เซียน เรามาดูกันงวดนี้นะคะว่าเขาเข้าอะไรกันบ้างนะสำหรับปฏิทิน10เซียนนะคะ พอเราเปิดมาเนี่ยเขาก็จะมีเป็นปฏิทินอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือจะเป็นให้หวยมานะคะ เขาก็จะให้มา เป็นเลข3ตัวนะคะ ไป5ชุด แล้วก็เลข2ตัวทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 14 ชุดนะคะ แค่นี้ก็ลองเอาไปเล่นตามนะซื้อลอตเตอรี่ตาม ในงวดนี้เนี่ยหวยออก478กับ91เนาะ478กับ91อันเนี้ยของเขา3ตัวตรงๆเลยนะคะ478กับ91นะคะ โอเค แล้วก็อันนี้เนี่ยนอกจาก3ตัวตรงๆของ10เซียนแล้วเนี่ยยังมี91ข้างล่างด้วยนะคะ ก็คือเข้าทั้งข้างบนเข้าทั้งข้างล่างเลยนะคะงวดนี้นะสำหรับปฏิทิน10เซียนนะคะ ก็478เข้าข้างบน91เข้าข้างล่างตรงๆนะคะ ไม่ต้องกลับตัวเลยอ่ะก็เอามาให้ดูนะคะสำหรับสถิติขอดูของงวดที่ผ่านๆมาหน่อย โอเค ทีนี้มันมีอีกเล่มหนึ่งนะคะ ปฏิทินที่น่าสนใจก็คือ12ราศีนะคะ12ราศีก็จะคล้ายๆกับ10เซียนเมื่อกี้นะคะ เป็นปฏิทิน12ปีนักกษัตริย์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในงวด1กันยา12ปีนักกษัตริย์เนี่ยเข้าอะไรบ้างนะคะมา ปฏิทิน 12 ปีนักษัตริย์นะคะ ก็งวด 1 กันยายนตรงนี้นะคะ เขาจะให้ 3 ตัวมาแค่ 2 ชุดเท่านั้นนะลูกค้า 2 ตัว 3 ตัวมา 2 ชุด ก็คืองวดนี้เข้า 478 เช่นเดียวกันนะคะ 478 เช่นเดียวกัน 3 ตัวตรงๆเลยนะคะ ชุดเดียวตรงๆเลยนะ478 นะคะลองไปตามดูได้นะคะสำหรับปฏิทินนะ โอเค เรามาต่อกันในส่วนของหนังสือบ้างนะสลับกันบ้างเอาที่เข้าดีๆมาขึ้นก่อนนะคะมาที่สูตรเงินล้านเลยนะคะ ในงวดนี้สูตรเงินล้านก็เข้าดีมากๆนะของเขาจะเริ่มตั้งแต่ 16 กรกฎาคมถึง 30 ธันวาก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ เรามาเริ่มอย่าง 16 กรกฎาคมก็เข้าวิ่ง 5 นะคะ1 สิงหาเนี่ยก็เข้าวิ่งเข้า 2 ตัวเนาะ16 สิงหาเข้าวิ่งเข้า 2 ตัวเนาะ ทีนี้เนี่ยในงวด 1 กันยายนนะคะหวยออก 478 กับ 91 นะคะ 478 กับ 91 งวดนี้เข้าวิ่ง 8 นะคะลูกค้าวิ่ง 8 วิ่ง 9 นะคะ วิ่ง 8 วิ่ง 9 2 ตัว 8778 นะคะลูกค้าเวลาซื้อลอตเตอรี่อย่าลืมกลับตัวด้วยนะ 2 ตัวบน 8778 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวล่าง 91 ตรงๆเลยนะคะงวดนี้สูตรเงินล้านเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนะคะลูกค้านี่ สถิติเขาค่อนข้างจะใช้ได้นะจริงๆสูตรเงินล้านก็โด่งดังกันมาเป็นหลายปีแล้วเนาะแต่ว่ามีแค่ช่วงแบบเล่มต้นปีหรือเล่มก่อนหน้านี้ที่แบบแผ่วไปนิดนึงแต่ว่าเล่มนี้กลับมาแล้วนะคะเล่มนี้กลับมาอย่างสวยงามอันนี้เข้ามา4งวดติดแล้วนะคะลูกค้านี่นะ1งวด2งวด3งวด4งวดติดแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินเขียนเอาไว้ก่อนเนาะ โอเคงวดหน้าเราก็จะได้มาดูกันนะคะสนใจก็ยังสั่งซื้อได้ใช้ได้ถึงสิ้นปีเลยนะคะลูกค้า ไปต่อจ้า สูตรต่อไปที่เข้าดีก็คือสูตรหลวงตาจันนะคะเล่มนี้เป็นหลวงตาจันนะคะ เข้ามางวดนี้เข้าอะไรบ้างในงวด1กันยายนนะคะ1กันยายน เขาก็จะเข้าเลข7วิ่งนะคะเลข7วิ่ง2ตัว7887ข้างบนนะคะ2ตัว7887ข้างบน2ตัว1991ข้างล่างนะคะเวลาลูกค้าซื้อลอตเตอรี่เนี่ยอย่าลืมกลับตัวด้วยนะ8778 1991อะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับสูตรหลวงตาจันนะคะงวดที่แล้วก็เข้าล่างนะคะก่อนหน้านี้เข้าวิ่งก่อนหน้านี้เข้าวิ่งเข้า2ตัวล่างนะคะ เล่มนี้ก็จะใช้ได้จนถึง1ธันวาคมนะอีกหลายงวดอยู่ ต่อกันที่อบุญเงินมากบ้างดีกว่าเล่มนี้ก็เพิ่งออกเล่มใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆนะคะไอ้มีทำคลิปเอาไว้ให้ลองดูนะคะเดี๋ยวจะขึ้นตรงขวามือให้นะคะเป็นคลิปสถิติของอาจารย์บุญเงินมากเล่มที่ผ่านมาก็คือเล่มสีเขียวเนาะส่วนเล่มใหม่จะเป็นเล่มสีฟ้าซึ่งจะใช้ได้ถึง1ปีเลยนะลูกค้าคุ้มมากๆนะใช้ได้ตั้งแต่16กันยาจนถึง1กันยาปี67เลยนะ67เลยนะคะก็คือ1ปีเต็มๆนะคะราคา90บาทเท่านั้นทีนี้เรามาดูของงวดนี้อาจารย์บุญเงินมากเนี่ยที่ผ่านมาอย่างที่แอดมินบอกว่าเขาจะเน้นเข้าวิ่งเนาะ ใครที่ชอบเลขเด่นเลขวิ่งนะคะเอาไปประกบชุดเองหรืออะไรอย่างเงี้ย ดูเล่มนี้ไว้นะคะรับรองไม่ผิดหวังเนาะงวดนี้หวยออก478กับ91ก็เข้าวิ่ง4เข้าวิ่ง7นะคะ2ตัววิ่งนะ3ตัวเนี่ยไม่มีเนาะ3ตัวเนี่ยไม่มี2ตัวก็ไม่มี7887 9119ไม่มานะคะแต่อย่างที่บอกเนาะสถิติก็คือเลขเด่นของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดี2ตัวมาตัวเสมอนะคะ2ตัวมาตัวเสมอหรือบางทีมา2ตัวอะไรอย่างนี้เนาะ ลองไปตามดูสำหรับอาจารย์บุญเงินมากนะคะเพราะว่าคุ้มจริงๆนะเล่มเดียวเนี่ยใช้ได้ถึง1ปีเต็มๆเลยนะคะ ต่อกันนะที่สูตรขุนพันธ์นะคะสูตรขุนพันธ์งวดนี้เป็นยังไง16กรกฎาคมก็เข้านะ1สิงหาเข้า16สิงหาเข้าอ๋องวดนี้ก็จะเป็น4งวดติดนะคะถ้าสมมุติเราดูกันนะ478กับ91เข้าเด่น4นะคะลูกค้าเข้าเด่น4นะ2ตัว7887มีไหม9119มีไหมไม่มีนะคะ478โอ้โหเสียดายมากมี7มี4มี7มี4นะ โอ้ไม่ได้จับ8มาเข้านะคะ ก็ไม่เป็นไรนะเราลองตามดูนะคะสำหรับสูตรขุนพันธ์นะก็สถิติก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ลองดู แล้วก็ใช้ได้ถึงสิ้นปีด้วย ช่วงนี้สูตรออกใหม่ๆกันเยอะแยะเลยนะคะลูกค้าลองตามดูเรามาดูสูตรธงชัยบ้างนะคะที่เราบอกว่าเลขดับดีเนาะเลขดับดีก็อันนี้ทั้งบนทั้งล่างนะคะเป็นยังไงกันบ้างมา1กันยายนนะคะสูตรธงชัย1กันยายนหวยออก478กับ91ก็ตัววิ่งไม่เข้านะตัววิ่งไม่เข้าแต่มาเข้า2ตัว8 7 7 8อยู่ตรงนี้นะคะ2ตัวบน8 7 7 8อยู่ตรงนี้และแน่นอน0มาดับอยู่นะคะหวยออกอย่างนี้นะไม่มีเลข0มาก็ดับอยู่อีกแล้วนะคะ ดับอยู่นะ เล่มนี้เขาก็จะเก่งเลขดับนะเลขเก่งเลขดับนะคะ โอเคปะ ต่อกันที่สูตรจ่าทรงพลังบ้างนะคะมาราคา100บาทนะสูตรจ่าทรงพลังเป็นยังไงบ้าง1สิงหาเข้า2ตัวบนนะคะ16สิงหาเข้า2ตัวบนนะคะ1กันยา478กับ91เข้าวิ่ง4เข้าเลขรอง1นะ7887ไม่มี1991ไม่มีนะคะก็เข้าเฉพาะเลขวิ่งกับเลขรองนะคะสำหรับจ่าทรงพลังในงวดนี้นะ ต่อกันที่12ราศีบ้างนะคะงวดนี้เป็นงวดที่11แล้วนะตั้งแต่ต้นเล่มเลยนะคะเป็นงวดที่11แล้วนะส่วนถ้าเล่มใหม่เนี่ย น่าจะออกกลางเดือนนี้แหละ น่าจะออกกลางเดือนนี้นะถ้าสมมุติออกก่อน หวยออกเดี๋ยวแอดมินจะมาทำสถิติให้ดูนะคะแล้วก็เอางวด16กันยามาแจกฟรีให้ด้วยยังไงลองกดติดตามลองกดกระดิ่งดูนะเผื่อถ้าของมาเนี่ยแอดมินจะรีบทำมาให้ดูเลยนะคะ ทีนี้1กันยายนเนี่ย478กับ91นะคะก็เข้าแค่เลขรองข้างบนนะแล้วก็ข้างล่างเข้าตัวเด่นนะคะ เข้าตัวเด่นมี1มี9แต่เสียดายมากๆคือไม่ได้จับมาเข้าชุดตรงนี้นะ7887ไม่มี 9119 ไม่มีนะคะ ก็อย่างน้อยก็ยังเข้าวิ่งนะก็คือเป็น11งวดแล้วเนาะ โอเค ลองตามดูกันต่อสำหรับ12ราศีนะคะคนซื้อไปเยอะมากๆเลยนะยังไงอย่าลืมดูงวดต่อไปด้วยนะคะสำหรับเลข2ตัวนะโอเค ต่อกันนะคะสำหรับสูตรเสือตกถังบ้างนะคะลาภทวีคูณเสือตกถังลาภทวีคูณนะช่วงนี้ก็เริ่มมากันแล้วนะคะ10วันที่1กันยา478กับ91นะคะก็เข้าวิ่ง8นะคะลูกค้าเข้าวิ่ง8 2ตัว8 7 7 8เข้าข้างบนนะคะ2ตัว7 8 8 7เข้าข้างบนนะคะ ลองดูนะนี่มี8มี7นะ จะได้ งวดที่แล้วก็เข้านะ2ตัวบนเช่นเดียวกันงวดนี้ก็2ตัวบนนะคะสำหรับสูตรเสือตกถังเล่มนี้นะแล้วก็ใช้ได้จนถึง17มกราคมปี67เลยนะคะยาวๆโลด ต่อกันที่สูตรโหราศาสตร์ชุดเด็ดอันนี้ก็เพิ่งออกเล่มใหม่มา 2-3 งวดเองเนาะ16 สิงหา1กันยาเนาะก็เพิ่งผ่านไป2งวดนะคะของเขาจะมีเลขดับมาให้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูเลขดับกันก่อนดีกว่าในงวด1กันยายนนะคะเลขดับรางวัลที่1หวยออก478ให้5มาดับอยู่เนาะ ใช้ได้นะคะแล้วก็มาทีนี้เรามาดูเลขดับ2ตัวบ้างนะ2ตัวข้างล่างออก91นะคะก็ให้7มาก็ดับอยู่นะคะลูกค้านี่ เลขดับของเขาใช้ได้นะคะลูกค้าลองตามดูได้นะซื้อไปแล้วก็ยังดูให้มันคุ้มๆนะดูให้ครบทุกเล่มนะจ๊ะทุกหน้าเนาะ478กับ91งวดนี้เข้าวิ่ง8นะคะเข้าวิ่ง8เท่านั้นนะ7887ไม่มี9119ไม่มีนะคะหลักร้อยมา4นะคะหลักร้อยมา4นะคะ ประมาณนี้นะลองตามดูกันได้นะคะ ต่อกันที่สูตรที่ตอนนี้คนเอาไปแชร์กันเยอะมากก็คือสูตรลอตเตอรี่หรือหวยปิงปองหรือช่อเงินนะคะ ของเขาเนี่ยจะมีทั้งสูตรสำเร็จที่ให้มาและยังมีเลขอิทธิพลดวงดาวให้มาด้วยคนนะตามก็คือมาขอดูเลขอิทธิพลดวงดาวกันเยอะมากๆนะคะงวดนี้เนี่ยถ้าดูตามแค่สูตรสำเร็จก่อนงวดนี้วิ่ง4หลักร้อยเข้านะคะ7887ไม่มานะ7887ไม่มาแล้วก็3ตัวยังไม่มานะคะส่วนเลขของดวงดาวเนี่ยเขาก็ให้มาเหมือนคล้ายๆกับฝั่งนี้นะคะก็เข้าวิ่ง4นะคะเข้าวิ่ง4เขาสรุปเลขเด่นของดวงดาววันนี้มามี1มี4มี8 3ตัวเลยนะคะแล้วก็ดึงเด่น4มานะคะ ลองไปตามดูได้นะส่วนของเนี่ยแอดมินก็ยังมีนะคะยังสั่งได้นะคะสำหรับ เล่มของหวยปิงปองโดยช่อเงินเล่มนี้นะคะ มา ต่อกันที่สอพรหมเมธบ้างนะคะสอพรหมเมธนี่ก็จะใช้ได้ถึงสิ้นปีเลยนะงวดนี้1กันยายนนะคะหวยออก478กับ91เข้าวิ่ง1นะคะเข้าวิ่ง1 2ตัว1991เข้าข้างล่างนะคะ2ตัว1991เข้าข้างล่างนะคะสำหรับสูตรสอพรหมเมธในงวดนี้นะคะ ต่อกันที่สูตรน็อกแชมป์บ้างนะคะน็อกแชมป์งวดนี้เป็นยังไงบ้างนะปีนี้ก็จะแผ่วๆไปหน่อยนึงแต่ว่าก็ยังตามอยู่นะคะยังตามกันอยู่นะอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปไหนนะยังตามอยู่นะ478 กับ 91งวดนี้เข้าวิ่ง 4 ข้างบนนะคะเข้าวิ่ง 4 ข้างบน 7887 ไม่มีนะมี 7 มี 8 นะแต่ไม่ได้จับมาเข้าชุด 9119 ไม่มีนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับสูตรน็อกแชมป์งวดนี้เข้าแค่วิ่งนะคะ ต่อกันที่สูตรคัมภีร์โหราศาสตร์ไทยบ้างนะคะเล่มนี้เดี๋ยวเล่มใหม่น่าจะใกล้ออกเดือนนี้เดือนหน้าแหละ เล่มนี้สถิติใช้ได้เลยนะถ้าสมมติเขาออกมาใหม่เนี่ยรีบสั่งซื้อเลยนะจะบอกให้เพราะว่าของมีมาน้อยแล้วก็เขาเก็บกลับเร็วมากเลยนะคะ อ่ะงวดนี้478 กับ 91 ข้างบน 478 ไม่มีแต่ข้างล่างมีเด่น 9 รอง 1 นะคะและก็ 2 ตัว 91 ตรงๆเลยนะคะ 91 ตรงๆเลยนะคะสำหรับ 2 ตัวล่างนะคะ หลวงตาชูนะหลวงตาชูหรือคัมภีร์โหราศาสตร์นะคะ ต่อกันที่ปฏิทิน3พี่น้องบ้างนะคะงวดนี้ก็มาอีกแล้วแต่รู้สึกว่าเขาจะเด่นที่ตัวเด่นเนาะเหมือนแบบเน้นๆที่ตัวเด่นประมาณนี้เนาะเนี่ยอย่างงวดที่แล้วนะเข้าเด่น7เด่น6งวดก่อนหน้านี้เข้าเด่นเข้า2ตัวนะคะจริงๆเขาให้เลขนอนน้อยมากเลยนะลูกค้าเนี่ยดูให้เลขมาน้อยมากเลยนะส่วนในงวดนี้เนี่ย4 กับ 7 นะคะเข้า 4 กับ 7 เหนือก็คือรางวัลที่1เนาะเด่น 4 นะคะ2ตัว 7887 ไม่มีนะเสียดายนะคะ2ตัว 7887 ไม่มีนะ ทีนี้มี3ตัวมี8มี4นะมี4มี7ว่าเสียดายนะ ใต้ให้8มาไม่เข้านะคะก็เข้าวิ่งนะคะเข้าวิ่งนะสำหรับปฏิทิน3พี่น้องนะจ๊ะ เอาต่อกันนะคะที่สูตรโสรถยามบ้างนะคะงวดนี้ก็มาอีกแล้ว งวดที่แล้วก็เข้า2ตัวนะงวดนี้478 กับ 91 ตัวนี้ไม่เข้ามาเข้าแค่ตัวรองตรงนี้เองนะแล้วก็7887นะคะ7887นะเข้าข้างบนนะคะงวดนี้นะสำหรับโสรถยามนะคะโสรถยามนะเล่มนี้นะ ต่อกันที่เลขนำโชคนะคะเลขนำโชคนะคะเป็นยังไงบ้าง1 กันยายนนะจ๊ะ478 กับ 91 เข้าวิ่ง1เต็มๆเลยนะคะเข้าวิ่ง1เต็มๆเลยนะฮะ7887 ไม่มี 9119 ไม่มีส่วนอาจารย์แม่นจริง VIP ที่อยู่ข้างล่างเข้าวิ่ง7นะคะมี1มี7มี9 3ตัวมาหมดแต่จะได้ที่2ตัวไม่มีนะคะ7887ไม่มี9119ไม่มีนะคะก็เข้าเฉพาะวิ่งนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูสูตรชื่อดังอีกอันนึงก็คือสูตรมหาอุดนะคะลูกค้ามหาอุดนะเป็นยังไงบ้าง 1 กันยายนนะคะก็ยังเข้ากันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะ478 กับ 91 นะคะเข้าเลขรอง 8 และ 2 ตัว 8 7 7 8 ข้างล่างนะคะลูกขอโทษนะคะข้างบนนะคะลูกค้าเวลาเล่นกลับตัวด้วยเด้อ นี่เห็นไหม7887 นะคะสำหรับสูตรมหาอุดก็เข้ากันมาทุกงวดนะตั้งแต่ต้นเล่มเลยนะคะ นี่ก็มา4งวดติดแล้วนะถ้าจากเล่มนี้นะแต่ถ้าจากเล่มที่แล้วเนี่ยคือแบบเป็น10งวดแล้วเป็น10งวดแล้วที่เข้านะคะ ประมาณนี้ลองตามดูได้นะคะก็เล่มนี้จะใช้ได้จนถึง30ธันวาคมเลยนะ80 บาทเท่านั้นคุ้มสุดๆคือถ้าใครแบบ อยากให้แอดมินแนะนำเนี่ยแนะนำเล่มนี้เลยนะคะเล่มนี้ดีจริงๆนะ ราคาไม่แพงด้วยอ่ะต่อกันที่สูตรหยี่ปัวนะคะหยี่ปัวก็ดังเลขดับจำได้ไหมเขาดังเลขดับของเขาเนอะดับดับดับ ดับดับอยู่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 ตลอดนะคะงวดนี้ก็ดับอยู่อีกแล้วนะคะลูกค้าอ่ะถ้าใครที่มองเลขดับอยากได้เลขดับเข้ามาหาสูตรหยี่ปัวได้เลยนะตัวเด่นเนี่ยไม่เข้าเลยนะจะบอกให้แต่ที่เอามาโชว์เนี่ยเพราะว่าเลขดับของเขาเลยทีเดียวนะคะเลขดับให้0มาก็คือดับอยู่เนาะอ๋อจริงๆตัวเด่นเข้า1นะขอโทษด้วยนะคะตัวเด่นเข้า1นะคะตัวเด่นเข้า1นะแต่2ตัวไม่มีนะจ๊ะแล้วก็เลขดับเนาะ โอเค ต่อกันที่สูตรหลวงตาจันบ้างแต่อันนี้เป็นในเล่มของสูตรดับนะคะลูกค้าในเล่มของสูตรดับนะมาเรามาดูกันในงวด1กันยายนนะจ๊ะ478นะ478ดับไม่อยู่นะคะงวดนี้หลุด78มาเลยนะเนี่ยแต่ข้างล่างเนี่ยดับอยู่เห็นปะไม่มีหวยมันออก91แต่ไม่มีเลข91เลยมี90 93 94 95ก็คือเอาไป ตัดออกนะก็เราก็จะเหลืออาจจะเหลือ91อยู่แล้วก็เอา91ไปเล่นนะคะ งวดนี้ข้างบนหลุดแต่ข้างล่างดับอยู่นะคะประมาณนี้นะ ต่อกันที่สูตรเข็มทิศชีวิตบ้างนะคะเล่มนี้ก็ขายถล่มทลายนะงวดนี้เข้าอีกแล้วนะคะเข้าอีกแล้วนะ ก็ใครที่มีอยู่ดีใจด้วยนะฮะใครที่มีอยู่ดีใจด้วยนะฮะ478นะคะเลขเด่น4นะคะเลขเด่น4เลขรอง7ก็เข้านะคะ2ตัว7887มาตรงๆเลยนะ2ตัวบนตรงๆเลยนะคะ2ตัวบนตรงๆเลยนะ78นะคะลด78นะลูกค้านี่ เข็มทิศก็สถิติดีนะคะสถิติค่อนข้างจะดีนะ นี่งวดที่แล้วนะ16สิงหาเข้า2ตัวบนเช่นเดียวกัน1สิงหาเข้า2ตัวบนเช่นเดียวกัน16กรกฎาคมเข้า2ตัวล่างนะคะสำหรับเข็มทิศนะจริงๆเขาเข้าดีนะสถิติดีเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มที่แอดมินจะแนะนำให้ซื้อไว้เลยนะคะสำหรับคอหวยนะเล่มนี้นะคะ ต่อกันที่ทำนายฝันบ้างดีกว่า จริงๆร้านเรานอกจากมีหนังสือหวย มีสูตรหวย มีปฏิทินหวย ก็ยังมีหนังสือทำนายฝันต่างๆด้วยนะตำราพรหมชาติทำนายฝันดูดวงดูอะไรอย่างเงี้ย ขายหมดนะคะ <laughs> คือถ้ามีอะไรมาให้ขายก็ขายนะ แต่ว่าเราก็จะอิงตามสถิติหวยเนาะเพราะร้านเราเน้นหวยนะคะ เรามาดูกันดีกว่างวดวันที่1กันยายนเนี่ยหวยออกวันศุกร์เนาะทีนี้ในทำนายฝันแป๊ะกงเขาก็จะให้เลขเขาจะชื่อว่าเลขล็อกโสรสนะคะ ก็เขาจะให้หวยเป็นแบบหวยประจำวันหวยออกอะไรอะไรอย่างนี้ให้เลขเด่นมานะคะ อย่างงวดนี้เนี่ยหวยออกวันศุกร์เนาะหวยออกวันศุกร์เนี่ยสังเกตได้ว่าตรงนี้นี่91ข้างล่างนะคะ91ข้างล่างนะนี่ก็มานะคะข้างล่างมา91นะ7887 78ไม่มาแต่87อยู่นี่นะคะเป็นตัวกันนะเห็นไหมกลุ่มเลขตัวกันนะอันนี้ข้างบนนะคะ8778ข้างล่าง91ตรงๆนะคะเล่มนี้เนี่ยจริงๆซื้อไปเหอะเพราะว่ามันใช้ได้ตลอดชีพมันไม่มีหมดอายุเพราะว่ามันก็อิงตามสลากที่ออกวันจันทร์ถึง อาทิตย์เนาะจันทร์ถึงอาทิตย์ก็ดูแค่ง่ายๆเลยสำหรับคนเล่นง่ายๆคืออย่างหนึ่งกันยาหวยออกวันศุกร์ก็มีเลขตามนี้มีเลขตามนี้ ใครที่บอกว่าแบบเลขมันเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยลองเอาไปดูเทียบดูได้นะคะเอาไปประกอบกับสมมุติเรามีเลขอยู่แล้ว10ชุดใช่ปะเราซื้ออันนี้ไปอย่างเงี้ยเราก็เอามาดูว่าเอ้ยอันไหนที่มันตรงกับ10ชุดที่เราเลือกบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบ เพิ่มความมั่นใจเข้าไปในการซื้อลอตเตอรี่เนาะ อ่ะก็ลองไปตามดูได้นะคะสำหรับทำนายฝันแป๊ะกงเล่มนี้นะก็ใช้ได้ตลอดชีพเลยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูหนังสือราย2เดือนบ้างดีกว่าก็คือรู้ทันดวงรู้ทันหวยนะคะก็เริ่มตั้งแต่16สิงหางวดนี้1กันยาเนาะก็ยังใช้ได้อีก2งวดก็คือ16กันยากับ1ตุลาคมนะคะ งวดนี้เป็นยังไงบ้างที่เราดูกันบ่อยๆก็พวกเซียนโปอะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูเลขชุดพิเศษก่อนเดี๋ยวนะเขาจะมีเลขเก็บตกใช่ไหมเล่มนี้ เลขเก็บตกเข้าไหมเลขเก็บตกงวดนี้เข้าแค่วิ่ง1นะคะลูกค้าเข้าแค่วิ่ง1นะ เข้าแค่วิ่ง1นะคะส่วนเลขชุดพิเศษ1กันยายนเนี่ยเข้าวิ่ง1เช่นเดียวกันเข้าวิ่ง1นะ7887ไม่มี919ไม่มีนะคะ ทีนี้เรามาดูของในงวด อันนี้16สิงหาเนาะแล้วก็1กันยายนที่ไล่ทีละอาจารย์เลยนะคะอูบางบอนอูบางบอนเข้าวิ่ง9นะคะลูกค้าเข้าวิ่ง9นะจริงๆอูบางบอนนี่เขาเน้น3ตัวแต่งวดนี้ยังไม่มานะคะงวดนี้ยังไม่มานะ9119ไม่มี7887ไม่มีนะคะ ต่อกันที่อาจารย์ช้างนะอาจารย์ช้างเลขรอง7กับเลขรอง4มาทั้งคู่นะคะเลขรอง7กับเลขรอง4มาทั้งคู่2ตัว7117 78นะคะ78ข้างบนตรงๆเลยนะคะนี่ 3ตัวเนี่ยไม่มีแต่มา2ตัวมีเนาะ78ข้างบนตรงๆนะคะสำหรับอาจารย์ช้างนะคะต่อกันที่เซียนโปบ้างนะคะเซียนโปเนี่ยมา9นะ9ข้างล่างนะคะ2ตัว3ตัวก่อนนะคะ3ตัวไม่มี4 7 8นะมี5 7 8มาเสียดายนะคะ2ตัวนี้7887ไม่มีแต่มี91ข้างล่างตรงๆนะคะ91ข้างล่างตรงๆนะจ๊ะ นี่ประมาณนี้ส่วนอาจารย์กุ้งนะอาจารย์กุ้งก็มีเลข4มีเลข8นะคะมีเลข4มีเลข8นะแล้วก็3ตัวยังไม่มีนะ4 8 3ไม่ใช่เนาะ7 8 8 7ไม่มี9119ไม่มีนะคะอาจารย์กุ้งเข้าวิ่งนะคะและในเล่มก็ยังมีเลขปิดท้ายด้วยนะคะเลขปิดท้ายของ1กันยายนเข้าไหม475ไม่เข้านะ7887ไม่มี9119ไม่มีนะคะก็ลองตามดูได้กันนะคะสำหรับรู้ทันดวงรู้ทันหวยนะเราก็จะตามอาจารย์ช้างเซียนโปอาจารย์อู๋อาจารย์กุ้งเนาะ4อาจารย์นะคะ อ่ะ ที่เป็นเล่มเรียบร้อยทีนี้เรามาดูที่เป็นสูตรบ้างนะคะที่เป็นปฏิทินเป็นแผ่นๆบ้างนะเรามาเริ่มกันที่ปฏิทินเจ้าพ่อปากแดงบ้างนะคะก็เดินทางกันมาถึงไตรมาสสุดท้ายแล้วนะไตรมาสสุดท้ายแล้วเจ้าพ่อปากแดงเป็นยังไงบ้างในงวด1กันยายนนะคะ1กันยายน ไม่แน่ใจลูกค้าเห็นหรือเปล่ามันทั้งเล็ก มันทั้งสะท้อนนะคะ มาสู้กัน1กันยายนนะคะหวยออก478กับ91นะคะแอดมินไม่แน่ใจลูกค้าเห็นหรือเปล่านะโอ้ยเดี๋ยวสิครับพี่ปอปากกามาครับ อ่ะโอเคก็เข้าวิ่ง9นะคะลูกค้าเข้าวิ่ง9 2ตัว9 1ข้างล่างตรงๆนะคะ2ตัว9 1ข้างล่างตรงๆนะคะส่วน3ตัวเนี่ยมี764 894 560ไม่เข้าเนาะก็ข้างบนเนี่ยไม่เข้าแต่เข้าข้างล่าง9กับ91 2ตัวล่างตรงๆนะคะสำหรับปฏิทินเจ้าพ่อปากแดงใน งวดนี้นะคะนี่หน้าตาอย่างนี้นะ สถิติก็โอเคนะโอเคยังใช้ได้อยู่นะงวดนี้ก็เข้าอีกแล้วนะ ต่อกันที่ปฏิทินไอ้ไข่บ้างนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วปฏิทินไอ้ไข่เด็กวัดเจดีนะคะงวดนี้เป็นยังไงบ้างเห็นเข้าวิ่งกันมาตลอดนะ งวดนี้วิ่งเข้าไหมงวดนี้วิ่งเข้า9นะคะลูกค้าวิ่งเข้า9นะเลข9เลยนะคะแต่ว่าไม่มี9119นะไม่เป็นไรก็งวดนี้เข้า9ของเขาจะเด่นเรื่องวิ่งนะคะสำหรับปฏิทินไอ้ไข่นะ ก็เข้าวิ่งงวดที่แล้วอาจจะหลุดงวดที่แล้วหวยออกอะไร782กับ67งวดที่แล้วหลุดแต่งวดก่อนหน้านี้คือเข้าวิ่งกันมาตลอดทุกงวดเลยนะเข้าวิ่งมาทุกงวดเลยนะคะ ต่อกันที่ปฏิทิน คำชะโนด ขอคำชะโนดบ้างมา เอามาค่ะปฏิทินคำชะโนดนะคะงวดนี้1กันยายน ชึบ โอเค1 กันยายนนะคะลูกค้า ก็เข้า ตรงนี้เข้าเด่น1นะคะลูกค้าเข้าเด่น1นะคะแล้วก็ ตัวนี้เข้าเด่น8นะคะเข้าเด่น8 2ตัว78ข้างบนตรงๆเลยนะคะ2ตัวบนตรงๆเลยนะคะ78นะคะส่วนในเลขของวันที่เนี่ยก็เข้าวิ่ง1นะคะลูกค้าเข้าวิ่ง1นะคะ ปฏิทินคำชะโนดงวดนี้ก็เข้ามาอีกแล้วนะสำหรับ2ตัวบน78นะคะก็เข้ากันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับปฏิทินคำชะโนด ต่อกันที่ปฏิทินท่านท้าวเวสสุวรรณบ้างนะคะมาปฏิทินท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะงวดนี้เป็นยังไงบ้างคะ อึ๊บ ชึบ มาค่ะ ท่านท้าวเวสนะคะงวดนี้เนี่ยฝั่งซ้ายให้เข้าวิ่ง1นะคะฝั่งซ้ายให้เข้าวิ่ง1นะ2ตัวตรงนี้ไม่มีนะคะ2ตัวตรงนี้ไม่มีส่วนฝั่งขวาให้เข้าวิ่ง7และ2ตัว78ข้างบนตรงๆนะคะ78ข้างบนตรงๆนะส่วนตัววันที่เข้าวิ่ง1นะคะลูกค้าเข้าวิ่ง1นะคะ ประมาณนี้นะสำหรับปฏิทินท่านท้าวเวสก็เข้า2ตัวบน78นะคะ78นะ โอเค ต่อกันที่ปฏิทินรวยรวยเข้ามาทุกงวดงวดนี้ก็เข้าอีกแล้วนะคะงวดนี้ก็เข้าอีกแล้วนะเข้าทุกงวดจริงนะปฏิทินเล่มนี้โหสุดยอด มา ในงวด1กันยายนนะจ๊ะลูกค้ามาค่ะ1กันยายนปฏิทินรวยรวยนะคะ2ตัว78เด่นเด่นเลยนะ2ตัวบน78เด่นเด่นเลยนะคะเข้าทุกงวดจริงๆนะปฏิทินเล่มนี้นะคะใช้ได้เลยนะส่วนเลขของวันที่ก็เข้าวิ่ง1นะคะลูกค้าเข้าวิ่ง1นะ โอเค ตามต่อได้นะคะสำหรับปฏิทินรวยๆนะ ต่อกันที่ปฏิทินเล่มสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับปฏิทินแม่น้ำหนึ่งนะคะมาแล้วนะคะแม่น้ำหนึ่งนะคะงวดนี้แม่น้ำหนึ่งเป็นยังไงบ้างเข้า อะไรบ้างคะ ชิป โอเค แม่น้ำหนึ่งเลขทูปปู่ไม่มาเพื่อนคู่คิด7887ไม่มีแต่มาเข้าตรงโชคลาภพีระมิดตรงนี้นี่เอง นี่โชคลาภพีระมิด78ข้างบนนะคะ78ข้างบนตรงๆและเลขตรงวันที่เข้าวิ่ง1นะคะลูกค้าเลขตรงวันที่เข้าวิ่ง 1นะคะเรียบร้อยนะสำหรับปฏิทินจบแล้วก็เรียบร้อยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะในคลิปสถิติของสูตรหวยต่างๆนะคะเป็นยังไงบ้างชื่นชอบเล่มไหนกันก็สามารถสั่งซื้อกันได้ในเว็บไซต์เลยนะคะหรือ ก็ทักไลน์หรือ Facebook มาหาแอดมินได้นะคะก็ยังไงเดี๋ยวเราจะรีบเข้าไปตอบกันเนาะแล้วก็ วันรุ่งขึ้นถ้า ชำระเงินอะไรแอดมินก็จะรีบส่งของให้ว่าร้านมีส่งของเกือบทุกวันนะคะมีอาจจะหยุดแค่แบบวันอาทิตย์นะจะหยุดทีนึงนะคะแต่ก็มีส่งของเกือบทุกวันนะคะเพื่อให้ทันกับการเล่นหวยของลูกค้าเนาะแล้วใครที่ยังไม่ได้ซื้อสลากดิจิตอลรีบไปซื้อนะคะใกล้จะหมดแล้วนะจะบอกให้ใกล้จะหมดแล้วนะคะอ่ะไปตามดูได้นะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวตามต่อในคลิปแอดมินขอบอกนะบ๊ายบาย